ไงกันบ้างครับทุกคนได้ชมกันไปแล้วสำหรับ เอ็ม วี เพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อ ซึ่งปล่อยทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเมื่อเวลา แปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับทุกคนอยากจะฟังความรู้สึกความคิดเห็นของทุกคนได้ชม เอ็ม วี กันไปแล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ส่วนตัวของอิมข่าวกระแสเองครับทุกคนรู้สึกภูมิใจในตัวบอสโจโยมนินทร์สุดๆครับทุกคน หัวหน้าวงหมอลำและนำพาวงการหมอลำเข้าสู่วงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ได้อย่างสง่างาม แล้วตอนนี้ครับทุกคนภาพยนตร์คายอ้อครับ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า อยากจะชมแล้ว อยากจะดูแล้ว และอยากจะรู้แล้วว่าคำว่าคายอ้อนั้นคืออะไรนะครับ ซึ่ง เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง และไม่รู้จักคำว่าคายอ้อ เอ็ม วี เพลงนี้น่าจะเป็นกุญแจสำคัญครับทุกคนที่ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักคำว่าคายอ้อมากยิ่งขึ้น หรือว่าพิธีกรรมต่างๆ ในการไหว้คายอ้อมากยิ่งขึ้น วันนี้ตรงๆตัวเลยครับทุกคนเราได้เห็นพิธีการไหว้คายอ้อครับ มีทั้งหวี มีทั้งกระจก มีทั้งกระป๋องแป้ง มีธูปเทียน มีดอกไม้ครับทุกคนทำให้วันนี้หลายคนรู้ว่าอ๋อพิธีการไหว้คายอ้อเป็นแบบนี้นี่เอง มีแบบนี้นี่เอง และที่สำคัญครับทุกคนใน เอ็ม วี เพลงนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีการลบหลู่กันเกิดขึ้นด้วยนะครับ ประทับใจตั้งแต่รูปหน้าปกเลยครับทุกคนวันนี้เราได้ทราบกันเป็นอย่างดีครับว่ามีใครร้องในบทเพลงนี้บ้างนะครับนำโดยพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง มีเสียงของนางเอกก้อยชลินีด้วยนะครับ มีนางเอกออมแอมเพชรบ้านแพงด้วย รวมถึงหนุ่มออฟสุรพลครับ คุณเน็กนฤพล แล้วก็คุณการทัศนะครับทุกคน และแน่นอนครับทุกคนคำร้องทำนองเนี่ยโดยอาจารย์ยุ้ยมานะศักดิ์นะครับ เรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์จินนี่ภูไทยนะครับ โปรดิวเซอร์ท่านทนายเอกิติศักดิ์ครับ แน่นอนครับทุกคนอำนวยการผลิตโดยบอสโจโยมนินทร์นั่นเองครับทุกคน วันนี้หน้าปกประทับใจมากๆ มีรูปพ่อโจครับ มีรูปนางเอกอ๋อมแอม มีหนุ่มออฟสุรพล แล้วก็น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็มีโปสเตอร์คายอ้ออยู่ข้างๆนะครับ คายอ้อลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์นั่นเองครับทุกคน แค่หน้าปกนี้ก็ทำให้เราเนี่ยรู้อะไรหลาย ๆ อย่างเพิ่มมากขึ้นว่าใน เอ็ม วี เพลงนี้นะครับมีเสียงร้องของใครบ้าง ช็อตแรกนะครับก่อนอื่นปรบมือให้กับสปอนเซอร์ก่อนเลยนะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยนะครับ รวมถึง Pretty Girl Brand ครับทุกคน ซึ่งเข้ามาสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างเต็มที่นั่นเองครับทุกคน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ทุกคนก็คงจะทานกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ รวมถึง Pretty Girl Brand เนี่ยก็น่าจะเป็นแบรนด์ของแม่เฟิร์นครับทุกคน โอ้โห ภูมิใจมากๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าปังไปพร้อมๆกับหนังคายอ้อเลยทีเดียวนะครับ ใน เอ็ม วี เพลงนี้ครับทุกคน ห้า นาทีกับ สามสิบเอ็ด วินาทีนี้ต้องบอกว่า เห็นลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยบ่อยมากๆ เชื่อว่าหลายคนตอนนี้ครับได้มีการไปแคปเป็นรูปภาพของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนนะในการแบบว่าอยู่ใน เอ็ม วี เพลงนี้แล้วก็ออกมาโพสต์กันเยอะมากๆนะเพราะว่าน้องน่ารักเหลือเกินครับทุกคนมาในหลายชุดมากๆครับแล้วก็สายตาแววตาของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในแต่ละซีนที่ออกมานะครับทุกคนมีความเป็นนักแสดงสูงมากจริงๆมีความเป็นศิลปินสูงมากครับต้องขอชื่นชมครับสมแล้วเนาะที่พ่อโจเนี่ยได้พูดเอาไว้ว่าอุ๋งอิ๋งทำได้ดีทุกๆโปรเจกต์ที่พ่อโจเนี่ยได้มอบหมายให้กับน้องครับต่อมาเป็นช็อตที่คุณตาคุณยายสองท่านครับทุกคนไปไหว้ศาลแห่งหนึ่งเห็นไหมครับทุกคนเริ่มมีอะไรเซอร์ไพรส์ออกมาเรื่อยๆแล้วสิ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นและ location นี้จะเป็น location ที่บ้านแพงโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามหรือเปล่าทุกคนคิดเหมือนอิ่มข่าวกระแสไหมเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผู้กำกับอ่ะเขาลงพื้นที่ไปที่บ้านแพงนะครับแล้วก็มีการไหว้ศาลกันเกิดขึ้น นะครับแล้วก็มีช็อตที่น้องเบลกับน้องเน็กเนี่ยพูดกันครับทุกคนเป็นบทสนทนากันนะครับเชื่อในเรื่องครูบาอาจารย์เชื่อในเรื่องของคายอ้อไหมนะครับเซ่นไหว้อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีคนเนี่ยมาลบหลู่มีการมาเหยียบนะครับของเซ่นไหว้เกิดขึ้นแน่นอนครับทุกคนมีการลบหลู่แน่นอนนะครับในเรื่องนี้บ่อน้ำร้างตอนนี้นะครับกระจายไปแล้วทั่วเมเจอร์แล้วก็ทั่ว เอส เอฟ Cinema ก็คือบ่อน้ำร้างแห่งนี้เพราะฉะนั้นบ่อน้ำแห่งนี้ก็น่าจะมี story เรื่องราวครับทุกคนที่ผูกกับคำว่าคายอ้อเอาไว้ครับ และช็อตนี้มีข่าวกระแสต้องขอชื่นชมจริงๆสำหรับคนที่ทำบายศรีใน เอ็ม วี เพลงนี้ทุกคนขนลุกเนาะคือทำได้สวยมากๆว่าเราได้เห็น พิธีกรรมมากยิ่งขึ้นใน เอ็ม วี เพลงนี้นั่นก็คือการเซ่นไหว้หรือว่าการไหว้คายอ้อเนี่ยว่ามีอะไรบ้างหนึ่งที่พี่ผักกระแสพูดเอาไว้ข้างต้นเนาะมีกระจก มีกระป๋องแป้งนะครับมี ดอกไม้ธูปเทียนต่างๆนะครับทุกคนที่เอามาเซ่นไหว้ คายอ้อนั่นเองครับทุกคนนี่เลยช็อตนี้นะครับ เนี่ยมีบุหรี่มีเงิน นับได้เลยว่ากี่บาทนะฮะทุกคนเห็นไหมครับเราก็จะได้รู้มากยิ่งขึ้นมีน้ำอบน้ำหอม มีกระจก โอ้โหทุกคนก็ถือได้ว่า เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยต้องชื่นชมนะสำหรับ production ชื่นชมคนที่เขาเรียกว่าอะไรวางคอนเซปต์เนาะเพราะว่ามันกลมกลืนแล้วมัน smooth กันไปหมดเลยนะครับและมีคนที่เต้นจินตลีลาด้วยใช่ไหมทุกคนซึ่งเป็นการต่อต่อรอยต่อให้กับเพลงนี้ได้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับมีการไหว้องค์พระพิฆเนศเนาะทุกคนถ้าถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับน่าจะเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับที่มีการไหว้แล้วก็ เป็นที่เคารพบูชาของวงการนักร้องศิลปินแล้วก็ศิลปะต่างๆแล้วก็มีการเขาเรียกว่าอะไรมีการวางจานเอาไว้ทุกๆเก้าอี้ของฮอนี้เลยคือช็อตนี้อิ่มข่าวกระแสเนี่ยชื่นชอบมากๆคือมันบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างมากๆครับทุกคนสำหรับการการเอา การไหว้คายอ้อ อยู่ทุกๆเก้าอี้ก็คือเอาไปตั้งไว้มันเป็นสัญลักษณ์ของการบ่งบอกว่าทุกคนเคารพครูบาอาจารย์นะครับในแห่งนั้นเลยแล้วก็มีดนตรีอีสานดนตรีออเคสตราต่างๆครับทุกคนที่ทำใน เอ็ม วี เพลงนี้ได้อย่างลงตัวนะครับขนลุกมากๆครับทุกคนแล้วก็วันนี้เชื่อว่าหลายคนได้ชม เอ็ม วี เพลงนี้ไปแล้วนะครับก็มีความรู้สึกเหมือนกันนั่นก็คือขนลุกแล้วก็ภูมิใจในตัวบอสโจโยมนินแบบสุดๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ไม่ได้มีอะไรมากเลยอยากจะฟังความคิดเห็นของทุกคนได้ชม เอ็ม วี เพลงนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างมีความภูมิใจในตัวบอสโจโยมนินเหมือนอุ้มอิ้มข่าวกระแสหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์มาก็แล้วกันครับทุกคนเรียกได้ว่าทำสุดจริงนะครับแล้วก็มีข่าวกระแสเนี่ยคิดเอาไว้ในหัวอยู่เสมอว่าไม่ดีจริงไม่ออกมาจากผู้ชายที่ชื่อโจโยมนินนามวงศาแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้ครับทุกคนไปดันให้ติดหนึ่งในมาแรงไปกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้จารึกไว้ในประวัติศาสตร์กันเลยครับทุกคนสำหรับภาพยนตร์เรื่องแรกของวงการหมอลำที่จะลงจอเงินเร็วๆนี้ครับทุกคนฝากเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ